สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องส่วนประกอบของข้าวนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของต้นข้าวกันนะคะ ว่าแต่ละส่วนเนี่ยเรียกว่าอะไรกันบ้างค่ะ ส่วนที่อยู่ด้านล่างสุดมีลักษณะเป็นเส้นแตกแขนง เป็นส่วนที่อยู่ใต้พื้นดิน ใช้ยึดลำต้นกับดิน เพื่อไม่ให้ต้นข้าวล้ม มีหน้าที่ดูดสารอาหารจากดินขึ้นไปเลี้ยงต้นข้าว ให้ต้นข้าวเจริญเติบโต ในส่วนนี้เรียกว่ารากนะคะ ส่วนต่อไปมีลักษณะเป็นปล้องสีเขียว ตรงนี้เรียกว่าลำต้นค่ะ ลำต้นเป็นส่วนที่ทำให้ต้นข้าว มีลักษณะตั้งตรงจากพื้น ส่วนนี้เรียกว่าอะไรคะ เด็กๆตอบได้แน่นอนค่ะ ส่วนนี้ก็คือใบ ใบของต้นข้าวมีลักษณะเป็นใบเรียวยาว สีเขียว ส่วนนี้ค่ะ เรียกว่ารวงข้าว รวงข้าวคือช่อดอกของข้าว จะมีเมล็ดข้าวเปลือกติดอยู่ เป็นช่อๆเหมือนในภาพเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือส่วนประกอบของต้นข้าวค่ะ